สวัสดีครับทุกคน หลังจากที่เราได้เล่นซีรีส์ The Journey มาไปเวลาประมาณช่วง ครึ่งปีได้ไหม ปัจจุบันคือมาอยู่ตัวแล้ว แล้วก็ทุกคนนะครับได้เห็นพัฒนาการจาก part ที่ 1 มาตลอดนะครับ วันนี้ผมก็เลยตัดสินใจว่าจะมาพาทุกคนเนี่ยไปทัวร์ safe ไปทัวร์บ้านนะครับ จุดประสงค์ก็คือมีคนขอเข้ามาเยอะมากๆ เยอะมากครับ อยากจะรู้ว่า build ที่เล่นตอนนี้คือมีอะไรบ้าง สิ่งก่อสร้างในบ้านที่เป็น Final Choice หรือว่าเล่นตอน late game เนี่ยสร้างอะไรบ้าง แล้วก็รวมถึงเรื่องของการ set up buff ต่างๆ ในบ้านนะครับว่าทำยังไง เดี๋ยวจะพาไปทัวร์เองนะครับ เราจะมาเริ่มกันที่เรื่องของการ build skill ตัวละครกันก่อนนะครับ ว่าตัวละครทั้ง 12 ตัวในบ้านตอนนี้เนี่ยมีอะไรบ้าง เริ่มเลยแล้วกันคนที่ 1 ครับ Lion สำหรับ Lion นะครับผมปั้นให้เขาเป็นตัวละครแบบป้อมปราการเคลื่อนที่ ด้วย Hero Bonus Silent Policy แล้วก็สกิลสายที่ 5 เป็น Soundproofing นะครับ ทั้ง 2 อย่างนี้เนี่ยเป็น Watch Tower Level 2 ช่วยลบค่า trait ซอมบี้บุกบ้านอยู่ตลอดเวลา ส่วนเรื่องของการ build skill นะครับที่เหลือนะ ผมเลือกมาเป็นสาย Fighter Powerhouse Stealth Swordplay แล้วก็ Gunslinging นะครับ คนที่ 2 ต่อมา Tarantula ตัวละครตัวนี้นะครับ ผมทำให้เขากลายเป็นสาย support ในเรื่องของการแบกของมากยิ่งขึ้น และก็ช่วยเพิ่มพลังชีวิตด้วยนะครับ นิสัยของเธอเนี่ยมี Keep Hidden Pouches ช่วยเพิ่ม stack item และผมก็ใส่ Sewing เข้าไปด้วยทำให้ตัวละครตัวนี้นะครับสามารถแบกไอเทมมากยิ่งขึ้น 2 ชิ้นด้วยกัน ส่วนเพื่อนในบ้านที่เหลือก็แค่คนละชิ้นก็พอ แต่อย่างน้อยเนี่ยก็ได้เรื่องของการเพิ่มเลือดมาด้วย 10 หน่วยนะครับ ทุกคนในบ้านได้หมดเลย ส่วนเรื่องของ Build Skill เนี่ย ผมทำให้ตัวละครตัวนี้กลายเป็นตัวละครที่เล่นสายมีดสั้นได้สนุกมากยิ่งขึ้น ในความคิดผมนะ ก็คือจะมีสกิลสาย Acrobatic Stealth Close Combat แล้วก็ Gunslinging เหมือนเช่นเคยนะครับ ตัวละครตัวที่ 3 ต่อมาก็คือ Tiger ครับ สถานะตัวละครตัวนี้ในปัจจุบันเนี่ยไม่ได้ออกภาคสนามเท่าไหร่นะ ถึงแม้นิสัยของเธอนะครับจะออกมาแนวแบบสายลุยหน่อย แต่ปัจจุบันเนี่ยคือมีหน้าที่ในการนั่งโต๊ะทำงานเฉยๆคอยสร้างกระสุนแล้วก็สร้างระเบิด C4 นี่แหละ รวมถึงเป็นตัว buff พลังชีวิตให้กับเพื่อนๆในบ้านด้วย จาก Hero Bonus Back from the Edge นะครับ ส่วนเรื่องของการ build skill อันนี้คือธรรมดามาก ก็เลยเลือกมาเป็น Marathon Stealth Swordplay แล้วก็ Gunslinging นะครับ เหมือนเช่นเคย โอเค ต่อมาครับตัวละครตัวที่ 4 กับตัวละครที่มีชื่อว่า Scorpion สำหรับ Scorpion นะครับทำหน้าที่เป็นนายช่างใหญ่ประจำบ้าน ด้วยสกิลสาย Auto Mechanic และก็มี Hero Setting the Piece ซึ่งช่วยในการทำให้กิจกรรมต่างๆในบ้านนะครับมันเร็วขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการทำกับข้าว สร้างกระสุน สร้างยา อะไรก็แล้วแต่ Scorpion สามารถช่วยได้ สกิล build ที่เล่นก็คือสาย Fighter อเนกประสงค์แล้วก็เล่นได้ง่ายนะครับ ต่อมาครับตัวละครตัวที่ 5 ของบ้านก็คือ Wolf นั่นเอง ตัวละครตัวนี้นะครับทำหน้าที่เป็นสาย fighter แบบเต็มตัวเลย ส่วน skill สายที่ 5 นะครับผมเลือกมาเป็น Nutrition ช่วยบวกเลือด แล้วก็ stamina นะครับให้แก่คนทั้งบ้านด้วย อย่างละ 10 หน่วย เป็นตัวละครทั้งสาย sup และก็สายลุยด้วยครับ ในตัวเดียวกัน มาถึงคิวตัวละครตัวที่ 6 ของบ้านนะครับก็คือ Cheetah ตัวละครตัวนี้เนี่ยทำหน้าที่เป็นกึ่งฟาร์ม กึ่ง fighter และเป็นตัวละครตัวเดียวในบ้านนะครับ ที่มีหลอดสถานะทั้งสองอย่างบรรจบคบกันแบบสวยงาม อย่างที่บอกไปคือเป็นกึ่งฟาร์มกึ่ง fighter ก็จะมีเรื่องของ Backpacking Discipline Swordplay และก็การ Slinging นะครับ ส่วน skill สายที่ 5 ผมเลือกเป็น Plumbing จะได้ช่วยเพิ่ม Stamina อีก 20 หน่วย อันเนี้ยทางบ้านได้ด้วยก็ถือว่าคุ้มค่านะครับสำหรับบ้านผมนะ ต่อมาครับมาอยู่กับตัวละครที่มีชื่อว่า Eagle Eagle เนี่ยทำหน้าที่เป็น fighter เต็มตัวเช่นกัน ด้วยนิสัย Left 4 Dead แล้วก็ Blood Plague Survivor นะครับ เหมาะมาก ส่วน skill สายที่ 5 นะครับ ผมเลือกเป็น Sleep Psychology ช่วยเพิ่มเตียง 2 เตียง และ Hero Bonus ก็จะเป็นเรื่องของการเพิ่มเลือดทางบ้านด้วย ถือว่าสำคัญต่อบ้านเหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะคือสำคัญมาก มาถึงคิวตัวละครตัวที่ 8 แล้วครับ กับตัวละครที่มีชื่อว่า Bison Bison นะครับทำหน้าที่เป็นคนสวนในบ้าน แล้วก็เป็นตัวละครสายวิ่งเก็บของ หรือว่า supply run นั่นแหละครับ แบบ 100% skill build ที่ใช้ก็คือ Backpacking Resourcefulness Striking แล้วก็การ Slinging นะครับ ส่วน skill สายที่ 5 เป็น Lichenology เอาไว้คอยดูแลสวนผักในบ้านแล้วก็ดูเรื่องของสมุนไพรด้วยนะครับ ได้ประโยชน์ 2 ต่อนะ ต่อมาครับตัวละครตัวที่ 9 มีชื่อว่า Raven Raven นะครับทำหน้าที่เป็นคุณหมอประจำบ้าน มี skill สาย Surgery ผ่าตัด และเป็นตัวละครติดบ้านนะครับ หมายความว่าผมไม่ได้เอาเขาไปเล่นเลย ถ้าในบ้านผมขาดคุณหมอ Raven ไปเนี่ย ผมจะไม่สามารถเข้าถึงพลังระดับ Cosmic Being ได้ จริงๆนะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน ส่วนเรื่องของ Build Skill นะครับ อันนี้คือเล่นเป็นสาย Striking นำ เปลี่ยนแนวบ้านแค่นั้นแหละครับ ไม่มีอะไรเลย มาถึงตัวละครที่ 10 กันครับ กับตัวละครที่มีชื่อว่า Pigeon จะทำหน้าที่ในการดูแลเรื่องของการติดเชื้อ และก็จะให้ buff ต้านทานแก่คนทั้งบ้านด้วย ปัจจุบันเนี่ยคุณหมอ Pigeon นะครับ คือ 1 ตัวละครสำคัญเหมือนกัน สามารถทำสุดยอด buff ได้ แล้วผมจะไม่เอาคุณหมอเนี่ยไปเล่นแน่นอน ไม่ต้องไปไหนมากครับ ฟาร์มแถวหน้าบ้านพอ มาถึงตัวละครลำดับที่ 11 นะครับ กับตัวละครที่มีชื่อว่า Dragonfly ปัจจุบันสถานะของเธอเนี่ย คอยนั่งที่บ้านทำงานคู่กับ Tiger นี่แหละ ในการทำ C4 Hero Bonus เขาไม่ได้ดีนะครับ skill ออกแนวแบบว่า Runner มากกว่า คอยไล่ตามเก็บของที่เหลือ โอเค ในที่สุดนะครับ มาถึงตัวละครสุดท้ายแล้ว แล้วก็เป็น Red Talon หนึ่งเดียวในบ้านด้วย มีชื่อว่า Swan นะครับ Swan เนี่ยเป็น Red Talon ที่มี skill สาย hacking เล่นทุกครั้งไม่ว่าจะเป็น save ไหนเนี่ยก็ต้องมี hacking ติดบ้านเอาไว้ อันนี้ส่วนตัวนะ โอเคปะส่วนเรื่องของที่ใส่ไม่ได้ perfect นะครับ และผมก็ไม่อยากเสียเวลามานั่งหาแล้ว ถ้าต้องหา Red Talon Hacking ที่แบบ perfect ด้วยก็ โอ้คุณ แต่ก็ยังดีครับได้ Vigil Guard มา อย่างน้อยก็ไม่ต้องใช้เตียง ปัจจุบันตัวละครตัวนี้เนี่ย คือตัวละครอเนกประสงค์ ลุย Plague Hard ก็ได้เหมือนกัน เล่นสบายดีนะครับ แล้วนี่ก็คือตัวละครทั้งหมด 12 ตัวในบ้านของผมแล้ว มีตามนี้เลย ทีนี้มาพูดถึงเรื่องของการสร้างสิ่งก่อสร้างดีกว่า แล้วก็ผมจะขอพูดถึงเรื่องของการ set up buff ลงไปด้วยนะ โอเคนะครับ สิ่งก่อสร้างที่จะขาดไม่ได้เลยก็คือ Workshop เอาไว้ทำ C4 แล้วก็ของจุกจิกเล็กน้อย อันเนี้ยขาดไม่ได้ โอเคปะ Workshop ต้องสร้างนะครับ อย่างที่ 2 ห้องครัวแบบ Built-in ก็ได้ หรือจะสร้างเองก็ได้ แต่ขอแค่ว่า Effect Prepare the Feast เนี่ย มันช่วยเพิ่ม Stamina ก็พอนะครับ เนื่องจากว่า Wolf นะครับเขาสามารถทำกับข้าวได้ และจะเป็นการเร่ง Stamina นะครับ อีก 30 หน่วย ให้แก่คนทั้งบ้านนะครับ ขาดไม่ได้ครับ ผมเป็นพวกบ้า buff โอเคปะ <laughs> ห้องครัวขาดไม่ได้ครับ ต่อมาครับ อย่างที่ 3 และก็ 4 Infirmary และ Field Hospital นะครับ หลายคนที่เป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยอาจจะไม่เข้าใจก็ได้นะว่าทำไมถึงต้องสร้างทั้ง 2 เวอร์ชั่นเลย ห้องพยาบาลอย่างเดียวไม่พอเหรอ คือผมจะบอกว่าในบ้านผมเนี่ยมีคุณหมอ 2 คนใช่ปะ Raven แล้วก็ Pigeon Surgery แล้วก็ Pathology ทั้ง 2 อย่างเนี่ยสามารถกดใช้ Primary Care ทำให้ตัวละครในบ้านของผมทุกคนเนี่ยมีเลือดเพิ่มขึ้น 100 หน่วย ทุกตัวโอกาสที่จะไม่บาดเจ็บเลย 90%และโอกาสที่จะไม่ติดเชื้ออีก 90%เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้แนะนำนะ ไปลองกันได้ สิ่งก่อสร้างต่อมาครับก็คือ Auto Shop เอามาทำกล่อง Toolkit ซ่อมรถนั่นแหละ เพราะว่าการสร้างจาก Auto Shop นะครับ มันประหยัดกว่า รวมถึง Passive เนี่ย ก็ช่วยประหยัดน้ำมันด้วยฮะ สบายๆครับ ประโยชน์ 2 ต่อ ในส่วนสิ่งก่อสร้างต่อมาก็คือ สนามยิงปืนครับ ปัจจุบันเนี่ยผมไม่ได้เอามาเรียน skill นะ แต่เอามา buff มันช่วยเร่ง stamina สามารถสานฝันให้ผมเนี่ยได้เห็นหลอดสถานะบรรจบคบกันแบบ สวยงาม แค่นั้นเลยไม่ได้มีผลอะไร <laughs> เอามาเร่ง stat นะครับ ซึ่งแน่นอนสิ่งก่อสร้างที่ต้องตามมาเนี่ยก็คือ Fighting Gym ครับ ไม่ได้เอามาเรียน skill เหมือนเดิม แต่เอา buff เพราะว่าหลังจาก patch 30 นะครับ สามารถทำให้ตัวละครในบ้านทุกคนนะ มีโอกาสไม่บาดเจ็บเลย 20%แล้วเมื่อกี้เรามี buff จากห้องพยาบาลใช่ปะอีก 10% อ่ะ บวกเข้าไปเป็น 110 หน่วยนะครับ ตัวละครในบ้านผมก็ไม่เจ็บแล้ว เป็น unbreakable นะครับ ทุกตัว ย้ำนะครับว่าทุกตัวไม่เจ็บอะไรทั้งนั้นแหละ แม้กระทั่งการกดให้ตัวละครบาดเจ็บจากคอนโซลนะครับ ยังไม่สามารถทะลุ BKB ผมได้เลย ตัวละครผมไม่เจ็บนะ อ่ะ มาสุดท้ายครับ สิ่งก่อสร้างต่อมาที่ผมจะเลือกก็คือ สวนผักแบบไฮโดรโปนิก สวนผักแบบไฮโดรโปนิกนะครับ เอามาใช้ช่วยเร่งกับข้าวในบ้าน แล้วก็ถ้าหากว่าสล็อตเนี่ยมันเหลือ ก็จะ double เข้าไปนะครับ ช่วยเร่งข้าว เร่งยา ทั้งคู่เลย และนี่แหละครับ นี่คือตัวเลือกสิ่งก่อสร้างที่ผมใช้ในปัจจุบันนะครับ เอาละก็จบไปแล้วนะ อาจจะมีประเด็นบางส่วนที่ตกหล่นไปบ้างก็มีแน่นอนแหละ แต่ก็เหมือนเช่นเคยนะครับ สามารถอ่านเพิ่มเติมได้ที่คอมเมนต์ ส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ เจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ